5 วันฉีด
ไหนนะที่มันใบงิกๆงอๆนะ
หาดู
ไหน
ใบเหลืองนี่ มันต้องใบใหม่ นี่
ไหน
เริ่มแรก
ของเก่าที่มันงิกๆโค้งๆงอๆเนี่ยนะ
เริ่ม
อันนี้ได้ฉีดยาสักที
สองที
แค่2 ทียอดใหม่แตกงามนะนี่ ตอนนั้นใบมันด่างงอๆโค้งๆเหมือนเพี้ยลงแบบเนี้ย
เดี๋ยวไฟ
ลักษณะแบบเนี้ยครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกเพี้ยไฟอ่ะ ฉีดมา2 ครั้งพอแตกยอดใหม่ดู อันนี้ของใหม่ที่ขึ้นมาใหม่นะครับนี่
5 วันฉีดที
5 วันฉีดครั้งหนึ่ง งามที่ผมก็หายาฉีดอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าที่บ้านก็เป็นอยู่ต้นหนึ่ง เอ้ย ดูสภาพนะครับนี่อย่างเขาฉีดมาให้ดูนี่ นี่ของเก่ามันคือลักษณะแบบนี้ โค้งไหมเป็นแผลอย่างเงี้ย นี่ ใบงอโค้งพับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ของเก่าที่มันงอบิดๆนะครับนี่ แต่ก่อนมันเป็นแตกงอบิดหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นเพี้ยไฟว่างั้นเถอะ ไอ้ต้นนี้ฉีดถึง3 รอบยัง
เท่ากันสองรอบ
2 รอบเหมือนกัน
แล้วก็ลาดโคนห้อง ลาดโคนก็ฉีด
แบบนี้เลยครับนี่สภาพมัน มันเป็นเพี้ยกิน เสร็จแล้วพอมันเป็นขอบไหม้ใบด่างมันก็จะหงิกงอยอดใหม่ๆนะครับ แค่ว่าแกฉีดมา2 รอบ ฉีดมา2 รอบดูสภาพของใหม่นะครับนี่ ถือว่าใช้ได้ไหม ผมมารอบหลังนี่ถือว่ามันใบมันขยายดูดีขึ้น ของเก่านะครับสภาพมันที่ยังเห็นอยู่ ลักษณะมันเป็นไหมอันนี้มันพร้อมที่จะร่วงแล้วแหละ แต่ว่าอย่างนี้มันก็โอเคนะครับนี่ ใช้ได้เลยครับอันนี้มันบ่ายสองใบค่อนข้างจะหุบนิดๆเพราะว่าแดดมันออกกึ่งแรงครับ เช้าๆมันก็จะดีกว่านี้หน่อย อันนี้ช่วงบ่ายแล้ว มันก็เลยหุบ คนไหนนะครับที่ว่าหายาอยู่ไอ้พวกประเภท
ยาดิ ยาดิไปทาน ไปทาน
ไหนนะ
ไปทาน ทาน ยา มีตลาด
ยาที่แกใช้นะครับ ฉีดมาแค่2 ครั้งเอง คือฉีดทางใบแล้วก็ราดโคนด้วย ไตซาน
แต่ยอดนี้ แต่ยอดตัวนี้
ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วไอ้ต้นเล็กนั้นได้ฉีดยัง
ผิดแล้ว
ไอ้ต้นที่ด้วยกันนะ ลองไปดูสภาพต้นเล็กนะครับ ผมก็หายาอยู่เหมือนกันเพราะว่าของผมก็เป็นอยู่ต้นหนึ่งยังไม่มียาฉีด พอมาเจอแกนี่แหละของแกฉีดไว้ให้ดู เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปทดลอง ฉีดดูมั่งมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ฉีดมา2 ครั้งเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับนี่ แบบนี้เลย ของเก่ามันเนี่ยสภาพมันนะครับหงิกงอไหมอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้คือสภาพเก่า ก็เพิ่งใช้มา2 ครั้ง <coughs> จากสภาพลำต้นนะครับเนี่ย แตกดีแต่ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงต่อ ก็คงแกคงจะฉีดซ้ำเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าต้นใหญ่นะมันก็ดูดีอยู่ นี่เลยนี่ อันนี้มองชัดครับนี่ ประเภทหงิกหงิกงองอแบบนี้เลยนี่แหละนี่แหละที่บ้านก็เป็นแบบเนี้ย ยอดอย่างเงี้ย ไม่เดินเลยตันแตกนิดเดียว จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะมีอยู่ต้นหนึ่ง แทนที่จะใบใหญ่ยาวขึ้นใช่ไหมฮะแบบเนี้ย ใหญ่แล้วยาวขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปมันจะอันสภาพเนี้ย นี่แหละคือ จากสภาพทุเรียนนะครับดูลำต้นมันแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยว อีกสัก2 อาทิตย์ เพราะว่าแกฉีด5 วันฉีดครั้งหนึ่ง5 วันฉีดครั้งหนึ่ง อีกสัก2 อาทิตย์ผมจะมาดูต้นนี้ใหม่ว่า มันจะไปยังไง ของผมก็เป็นเนี่ยไอ้ประเภทคือถ้าปลูกทุเรียนแล้วมาเจอยอดอย่างนี้นะครับใบเก่าก็หายยอดใหม่แตกแต่ก็ไม่ยอมเดินเนี่ยนะ นี่ สภาพแบบนี้นะครับนี่ มาเรียกว่างอโค้งอย่างนี้นะครับนี่ อนาคตนี่คือลักษณะมันจะเป็นก้านธูปตายเข้าในแน่นอน พอแกเริ่มฉีดปุ๋ยตัวนั้นมาเอาโดนลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ก็ อีกต้นหนึ่งเล็กๆนั่นน่ะหนัก ต้นฝั่งนั้นนะครับ ต้นเล็กนั่นน่ะหนักกว่านี่นี่ก็ฉีดมาแล้วแหละ แต่ว่าตัวอย่างก็ ต้นใหญ่ที่เห็นนู้นแหละครับอันนั้นหงิกงอเยอะ แกใช้2 ครั้งผมมาดูอีกทีหนึ่งก็สภาพใบเขาดีขึ้นเยอะเลย ถือว่าใบเขางามขึ้น อันนี้เป็นต้นนี้ฉีดเดี๋ยวลองดู ไปดูถุงที่เขา เอามาฉีดนะครับยาตัวเนี้ย ที่เขาแกะถุง ออกมาให้ดู
ใบก็ร่วง ร่วงแล้วมันก็แตกใหม่ ที่เราไม่ฉีด
ไอ้นี่แกะจากในกระปุกมานะครับมันจะเป็นห่ออย่างเงี้ย ไตซาน สูตรละลายน้ำ ถุงนี้มี100 กรัม ก็ จะใช้ได้อยู่ประมาณ2 ครั้งก็คือ50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร ก็2 ครั้งถ้าต้นเล็กๆก็แบ่งใช้เอา ถ้าพื้นที่กว้างๆใช้เยอะก็ตามนั้นไป ฉีดได้2 ครั้งใช่ไหม
ฉีดแล้วก็ลาก ฉีดลากฉีดลาก ฉีดลากโคน ลากโคนก็ฉีด
อันนี้ก็ฉีดมา2 ครั้งเหมือนกัน
อันนี้มันเป็นนัก มันโทรมนัก
ต้นเนี่ยนะ
ต้นมันสวยมันโทรม โทรมก็มูเลย
ผิวมันใช้ไม่ได้เลยครับนี่ สภาพมันนะครับแบบนี้เลยนี่คล้ายๆกันแต่ว่า อาจจะมีเรื่องของรากด้วยเพราะใบมันไม่ง่ายงาม อันนี้เพิ่งฉีดมา2 รอบ
เท่ากัน แล้วต้นมันโทรมกับเขา
ฮะ
มันโทรมกับเขา
ก็น่าจะเอาอีก
มันต้องเดี๋ยวก็ฉีดอีกได้เวลาฉีดอีก
จักวันฉีด
5 วัน
5 วันฉีด รอดูสักเดือน2 เดือนเนาะ ประมาณเดือน2 เดือนแต่ว่าไอ้2 ต้นนั่น แค่2 ครั้งมันก็งามแล้วนะ ใช้ได้แล้ว
นี่ก็สองข้างแต่อันนี้โทรมกับเขาเนี่ย
แต่นี่มันหนัก
นะมันถึง
ลักษณะแบบนี้นะครับยอด
ใบมันบ่ดีต้นบ่สวยนะ
ออกมาแล้วโค้งๆงอๆอย่างเงี้ย
ต้นบ่สวยนะ ต้นมันบ่ดีมันบ่ขาวบ่เขียว
แล้วโครงสร้างใบมันก็ไม่สวย
เป็นทั้งรากน้ำเนี่ยนี่
มันโรคท็อปลง
เป็นรากน้ำต้องราก
ก็ ใช้ไตซานตัวนั้นอย่างเดียวนะครับฉีดมาเนี่ยแค่ ไตซานอย่างเดียวฉีดทาง ใบแล้วก็ราดโคนต้นทุเรียน ต้นนี้คือลักษณะอาการหนักกว่าเขา
รวมเขา หลายปีเลย5-6 ปีขึ้น
อันนี้ต้นเก่าต้นแก่ฟื้นแล้วฟื้นอีก สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมนี่ลองดูนะครับนี่ เพราะว่า2-3 ต้นนั้นราดแล้วดูดีขึ้น อันนี้เดี๋ยวรออีกก่อน เพราะว่าอาการหนักกว่าเขา ลองดูครับ สวนไหนที่ ทุเรียนเป็นยอดแบบนี้นะครับนี่ ที่ยอดใหม่ไม่ยอมแตกไม่ยอมเดินอย่างนี้นะครับนี่สภาพแบบนี้ คือ เรียกว่ามันไม่งามพูดง่ายๆ แตกใหม่ก็ใบสั้นๆเล็กๆไม่งาม
อันนี้ถือว่าดีนะ
ไหน
เนี่ย ถือว่าแตกดีนะตอนนั้นมันยิกแห้งนะนี่ ที่มาดูว่ามันยิกแห้งนะยอดเนี่ยโมเก่ายังไงเนี่ยที่มันยิกแห้งเนี่ย มันยังดีนะเนี่ย
อันนี้แตกใหม่
แตกดี ตอนนั้นยิกแห้งเลยนะไปแห้ง
นี่แหละแบบนี้แหละเดี๋ยวนี้
ยอดแห้ง
นี่
เนี่ย
ก็เรียกว่าอนาคตเป็นก้านธูปว่างั้นเถอะ
นี่ เห็นว่ามันแตกใหม่
อันนี้ฉีด2 ครั้ง
แตกใหม่
ของเก่านะครับที่งีกีงองอเนี่ย อันนี้คือของใหม่ขึ้นมา
อันนู้นก็แตกดีแล้วนี่
ดูสภาพนะครับ
นี่คืออย่าง
ก็ ต้องลองใช้ดูมั่งครับเพราะว่าบางทีเราไม่เคยใช้เลย
เป็นทางรากน้ำใบน้ำ
ก็ใช้2 อย่างทางดินกับทางใบ
ราก ต้องไล่ทั้งดินและทั้งใบ
ถ้าทิ้งไว้นานครับมันจะเป็นอีแบบนี้แน่นอนเนี่ยไม่ไปแน่
มันจะแห้งตาย
<coughs> ลองดู
แห้งตายเราพอที่ว่า แห้งตาย เดี๋ยวนี้ก็รักแจกนะ
ไหนต้นโน้นอีกต้นหนึ่งเนี่ย
บ่มันก็สองต้นแล้วพี่
ที่หนักกว่าเขานะ
สองต้นนั่น มันมีเลือดแตกแล้ว แตก อันนี้ก็ใบงอเหมือนกัน
ใบมันไม่สวย เอารอดูก่อนครับเนี่ย
แตกนะ
เพราะไอ้ต้นใหญ่นั้นงามแล้วแหละ
ไอ้ต้นมันยังสมบูรณ์ไม่เขียว
สภาพต้นดีอยู่
ต้นที่เป็นต้นเขา